ค่ะติดตามเกาะกระแสโลกกันต่อนะคะในช่วงที่ 2 ค่ะ ช่วงนี้ค่ะติดตามผลวิจัยนะคะที่เกี่ยวข้องกับประเทศสิงคโปร์กันคือตอนนี้ค่ะสิงคโปร์ถูกจัดให้เป็นเมืองนะคะให้เป็นประเทศที่มีค่าครองชีพเนี่ยสูงที่สุดในโลกไปแล้วค่ะ
อืมครับ อืมครับ
เอาชนะแชมป์เก่านะคะอย่างกรุงโตเกียวของญี่ปุ่นค่ะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยปีนี้ตกลงไปอยู่อันดับ
อืม
6 เลยค่ะ
อืมครับข้อมูลนี้ก็มาจากการวิจัยนะครับเขาไปสำรวจความเป็นอยู่ของประชาชนในเมืองต่างๆแล้วก็ประเทศทั่วโลกเลยกว่า
อืม
130 ประเทศนะครับเขาก็ไปดูว่าผู้คนเนี่ยเขาใช้ชีวิตกันยังไงก
ค่ะ อืมิ
นข้าวเนี่ยเฉลี่ยมื้อหนึ่งเนี่ยจะต้องเสียสตังค์เท่าไหร่นะครับเสื้อตัวหนึ่งหรือว่ากางเกงตัวหนึ่งเนี่ยราคาเท่าไหร่โดยเฉลี่ยนะครับก็ปรากฏว่าสิงคโปร์ครองแชมป์ไปนะครับไปติดตามรายละเอียดกันเลยครับ
ค่ะ อืม ค่ะ การจัดอันดับประจำปีครั้งนี้ค่ะทำขึ้นโดยสถาบันวิจัยในเครือนิตยสาร The Economist หรือว่า EIU ของสหราชอาณาจักรค่ะที่สรุปผลจากการวิเคราะห์เปรียบเทียบราคาสินค้าแล้วก็บริการกว่า 160 รายการค่ะใน 131 เมืองใหญ่ทั่วโลกไม่ว่าจะเป็นราคาอาหารอุปกรณ์สำหรับใช้ในห้องน้ำเสื้อผ้าเครื่องนุ่มห่มราคาค่าจ้างแม่บ้านด้วยราคาค่าโดยสารสาธารณะค่ะรวมถึงค่าสาธารณูปโภคต่างๆที่จำเป็นแล้วก็เป็นค่าใช้จ่ายประจำที่ทุกคนจะต้องจ่ายค่ะ
ครับ อืม อืมครับ อืมครับในรายงานของ The Economist นะครับเปิดเผยว่าการที่สิงคโปร์กลายเป็นเมืองที่มีค่าครองชีพแพงที่สุดในโลกนะครับไม่ใช่เรื่องที่น่าแปลกใจอะไรเพราะว่าประเทศนี้เป็นศูนย์กลางการธุรกิจในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับไต่อันดับขึ้นมาเรื่อยๆเลยตลอดระยะเวลา
อืม ค่ะ ค่ะ
10 ปีที่ผ่านมาโดยมีปัจจัยหนุนนะครับจากค่าเงินดอลลาร์สิงคโปร์ที่แข็งค่าขึ้นเนี่ยถึง
อืม
40% ประกอบกับภาวะเงินเฟ้อนะครับอย่างราคาขนมปังนะครับเมื่อก่อนเนี่ยอยู่ที่ประมาณแถวละ 22 บาทนะครับแต่ตอนนี้ราคาเพิ่มขึ้นมาเป็น
อืม
56 บาทแล้วนะครับ
ค่ะ
หรือว่าเพิ่มขึ้นมาถึง 150%ส่วนราคาเหล้าไวน์นะครับ1ขวดเมื่อ 10 ปีก่อนราคาอยู่ที่ประมาณสัก 430 บาทตอนนี้เพิ่มสูงขึ้นเป็น 800 บาทเรียบร้อยแล้วนะครับ
อืม ค่ะก็เป็นเท่าตัวเลยนะคะขณะที่ใบอนุญาตครอบครองรถยนต์ในสิงคโปร์ค่ะหรือที่เรียกกันว่า
อืม ครับ
COE เนี่ยซึ่งราคาประมูลสูงลิบเลยก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยค่ะที่ทำให้ชาวสิงคโปร์เนี่ยมีค่าใช้จ่ายสูงกว่าผู้คนที่อาศัยอยู่ในเมืองใหญ่ๆแห่งอื่นแม้ว่าบางคนค่ะจะทำงานหนักจะเก็บเงินมากแค่ไหนนะคะแต่ว่าโอกาสที่จะครอบครองรถสักคันหนึ่งเนี่ย
อืมครับ อืม
แทบจะเป็นไปไม่ได้เลย
อืม
และหากเปรียบเทียบเรื่องค่าใช้จ่ายในการเดินทางของสิงคโปร์เนี่ยถือว่าแพงกว่าในนครนิวยอร์กของสหรัฐอเมริกาเกือบ3เท่าตัวเลยค่ะ
อืมครับแล้วอย่างที่เราทราบกันนะครับสิงคโปร์เนี่ยเป็นประเทศเล็กๆเป็นติ่งเล็กๆเลยอยู่ทางปลายของมาเลเซียนะครับทรัพยากรอะไรเนี่ยก็แทบจะไม่มีนะครับส่วนใหญ่ก็จะต้องนำเข้าจากต่างประเทศซึ่งราคาของทรัพยากรหรือว่าวัตถุดิบเหล่านี้เนี่ยนับวันก็จะแพงขึ้นเรื่อยๆนะครับแล้วสิงคโปร์เนี่ย
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
ยังเป็นเมืองที่มีค่าสาธารณูปโภคนะครับแพงที่สุดเป็นอันดับ 3 ของโลกอีกด้วย
ค่ะ
โดยรายงานเนี่ยเปิดเผยว่าบรรดาห้างสรรพสินค้าชั้นนำแล้วก็ร้านค้าที่เป็นเสื้อผ้าแบบบูติกอะไรพวกนี้นะครับที่เปิดเรียงรายอยู่บนถนนออชาร์ดนั้นจะนำเข้าสินค้าแบรนด์เนมจากยุโรปเพื่อตอบสนองความต้องการของลูกค้ากระเป๋าหนักนะครับแล้วก็นิยมตามแฟชั่นใหม่ๆอยู่เสมอเรียกได้ว่าราคาเสื้อผ้าในสิงคโปร์นั้นสูงที่สุดเลยเมื่อเทียบกับราคาเสื้อผ้าของประเทศอื่นๆทั่วโลกนะครับ
อืม อืม ค่ะรายงานครั้งนี้ค่ะก็ยังเปิดเผยด้วยว่าเมืองใหญ่ในเอเชียเนี่ยมีราคาสินค้าอุปโภคบริโภคเนี่ยค่อนข้างสูงอย่างที่กรุงโตเกียวของญี่ปุ่นค่ะก็ได้ชื่อว่าเป็นเมืองที่ค่าอาหารเนี่ยแพงที่สุดในโลกเลย
อืม อืมครับ
ขณะที่เมืองใหญ่ในทวีปยุโรปค่ะจะโดดเด่นในเรื่องค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับสันทนาการหรือว่าความบันเทิงซะมากกว่าโดยเมืองที่มีค่าครองชีพนะคะสูงสุดเป็น 5 อันดับแรกของโลกรองจากสิงคโปร์ค่ะก็ได้แก่ปารีสของฝรั่งเศส
อืม ครับ
ออสโลของนอร์เวย์ ซูริกของสวิตเซอร์แลนด์ แล้วก็ซิดนีย์ในออสเตรเลียค่ะ
อืมครับส่วนเมืองที่มีค่าครองชีพถูกที่สุดในโลกไม่น่าเชื่อนะครับอยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลเมืองนครมุมไบของประเทศอินเดียนั่นเองนะครับในขณะที่3ใน4ของเมืองใหญ่ที่มีค่าครองชีพต่ำที่สุด10อันดับแรกนะครับล้วนแล้วแต่เป็นประเทศในแถบทวีปอนุทวีปอินเดียแทบทั้งสิ้นเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น
อืม ค่ะ อืม
อินเดียปากีสถานเนปาลนะครับรวมไปถึงประเทศซีเรียด้วย
ค่ะ
สิ่งเหล่านี้เนี่ยก็เกิดมาจากปัญหาสงครามกลางเมืองที่ยืดเยื้อมานานถึง3ปีในซีเรียนั่นเองนะครับ
อืมค่ะ
อืม
คือในสิงคโปร์เนี่ยค่าครองชีพแหมสูงจริงๆเลยนะคะทั้งค่ากินค่าของใช้หรือว่าค่าเดินทางก็ทำให้ประชาชนที่นู่นเนี่ยถึงแม้คุณภาพชีวิตอาจจะดีหน่อยเมื่อเทียบกับประเทศอื่นแต่ว่าความเครียดก็สูงตามไปด้วยค่ะ
อืมครับ อืม ใช่ครับ อืม อืมครับข้อ รายงานนี้ก็มีข้อสังเกตที่น่าสนใจนะครับค่าอาหารในเอเชียจะสูงแสดงว่าคนเอเชียชอบกินส่วนในยุโรปนี่ค่าสันทนาการเนี่ยแสดงว่าคนยุโรปนี่ชอบเที่ยว
อืม อืม ใช่ค่ะ ชอบเที่ยว
นะครับก็น่าสนใจอยู่เหมือนกันนะครับเอาละครับพักกันอีกสักครู่ครับเดี๋ยวกลับมาเกาะกระแสโลกกันต่อครับ
อืมค่ะ